และแล้วทริปนี้ก็เกิดขึ้นจนได้นะคะ นัดกันตั้งแต่ลูกๆของพวกเราเนี่ยอายุครบ หก เดือน ตอนนี้ลูกๆของเราก็ครบ หนึ่ง ขวบกันแล้ว น้องเทมก็เดินได้แล้ว สเปซกำลังตั้งไข่ ส่วนเชนก็คลานเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆเล่นกันสนุกสนาน
กิจกรรมของลูกๆเราก็คล้ายๆกันค่ะ ทั้งเวลาตื่นเวลานอน ช่วงวัยกำลังหัดเดินหัดทานอาหารนะคะ พ่อแม่อย่างเราเห็นเขาอยู่ด้วยกันแล้วก็ชื่นใจค่ะ นิวก็เลยเก็บภาพบรรยากาศความน่ารักของเด็กๆมาฝากทุกๆคนค่ะ
ส่วนพ่อแม่อย่างเราก็สนุกด้วย วันนี้แหละค่ะ เราสามแม่จะมาแชร์ประสบการณ์ระหว่างท้องจนถึงปัจจุบัน และอัปเดตเรื่องราวของกันและกันให้ฟังค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับก้อยนัตตี้ดีม เฮ้ย ไม่ใช่
แม่ของก้อยนัตตี้ดรีม
วันนี้นะคะเราสามคนนะคะสามแม่มาเที่ยว อะไรที่ยากที่สุดในช่วงท้อง
อารมณ์
อืมเหวี่ยงเหรอ
พี่ ฮอร์โมนมันเริ่มมาตั้งแต่ช่วงท้องจนถึงคลอดเลย
มันเหวี่ยงประมาณไหนอะ
ฮอร์โมนที่ต่างกันก็คือธรรมะที่เรียนมาทั้งหมดได้ใช้ตอนท้องแล้วตอนคลอดออกมา
จริง นิวไม่ไม่ค่อยเหวี่ยง แต่แต่กลายเป็นรู้สึกเย็นชาแล้วก็ปล่อยวางมากกว่าอะไรเงี้ย
อืมของน้องอ่ะปังอะปกติเป็นคนนิ่งๆไงพอพิจารณาอารมณ์ไปแล้วอ่ะเห็นอารมณ์มันแบบโหนี่ถ้าเกิดว่ากูไม่มีธรรมะนะผัวกูตายแน่จริงนี่มันด่าค่ะ
แค่ช่วงสั้นๆปะหรือว่าไง
พี่ตั้งแต่ท้องจนถึงคลอดออกมา
<laughs> ตอนนี้อ่ะ ตอนนี้
ตอนนี้ไม่มีแล้วพี่ช่วงสามเดือน
อ่า เออคนเนี้ย
ใช่
สำหรับเนี้ยเนี่ยว่าที่ยากที่สุดในตอนตอนท้องคือเนี่ยปวดหลังมากแล้วก็เป็นกรดไหลย้อน
คนเนี้ย อืม
เออเนี่ยเนี่ย
โลหิต
โลหิต
ทรมานมากคือเนี่ยนอนนั่งนอนแบบตั้งอะประมาณหกเดือนอะเกือบทุกคืนแล้วก็ปวดหลังแบบ
อืม อืม
แล้วท้องนี้เป็นปะ
ท้องนี้ยังไม่ค่อยรู้สึกแต่ท้องแรกเป็นตั้งแต่ต้นจนจบแบบหนักกินไม่ได้กินยากอะไรอย่างเงี้ยกินได้ทีละนิดคือทรมานอะ
อ่า อืม อืม
แต่ว่าเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องอารมณ์เท่าไหร่รู้สึกว่าตอนท้องอะอารมณ์เย็นขึ้นกว่าตอนไม่ท้องเพราะว่าพยายามอยากจะให้ลูกอารมณ์ดีไง
อืม อ๋อ
คืออ่านมาเขาบอกถ้าเราอารมณ์ดีลูกก็จะอารมณ์ดีผัวก็เลยอยากจะให้ท้องเรื่อยๆนี่ก็เลยท้องอีกคนหนึ่งละ
เออ เย้
นี่เรื่องจริง
ท้องสองแล้ว อยากสัมภาษณ์ว่าทำอย่างไรคะ
หัวแก้ปัญหาผิดจุดมาก
ถามว่าพัฒนาการของลูกตอนนี้เป็นไงบ้าง
ๆของบางดีนะของบางดีต้องถือว่าชื่นชมตัวเองอยู่
นี่คือ ลูกคน
สุดท้าย
สุดท้ายของของแก๊ง
ใช่
อืม
นะคะ นิวอะคนกลางนี่คนแ
คนแรก
คนโตอืมห่างกันสองอาทิตย์สองอาทิตย์สองอาทิตย์
รกเออ แต่ว่าพอเขาเกิดคลอดมาคือเขาเขา
มันไล่กันหมดเลยนะเขาเขาตัวใหญ่มากเลยลูก
ตัวใหญ่มาก
ลูกบางสิบเดือนไงอยู่ในท้องอ่ะ
อ๋อใช่ใช่
จริงๆคือเท่ากันแต่ว่าไม่ยอมออกมา
อืม
เออไม่ออกมาเขา
อืม
อืม
ธรรมชาติ
แต่พอออกมาปุ๊บคลานเก่งมาก เราเราสามคนอยู่ในในช่วงที่ห่างกันสักสิบยี่สิบวันอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืมอืม
ลูกเนี้ยแบบก็คือเดินได้แล้ว
เดินได้แล้ว
อันนี้คลานไวมาก
ที่สุด
ใช่
นะคะ แล้วก็ของนิวกำลังตั้งไข่
เนียบนะเนี่ยคิดว่าสเปซอะดูเป็นเด็กเรียบร้อยขี้กลัว
อืมจะจะเล็งเล็ง
เหมือนเหมือน จะเล็งๆก่อนอะไรเงี้ยไม่แสบไม่แสบเอออาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ก็ดีแล้วไม่ต้องรีบเดินค่ะ
play safe เออ ใช่ <laughs>
เหนื่อยมาก
อะไรปะลูกเราสองคนน่ะนั่งแย่งของกัน
เออนั่งมองคือแบบน่ารักอ่ะ
เป็นนั่งมอง แบบว่าแย่งทำไม ไมมีอีกคลิปหนึ่งนะ
เออทำไมต้องแย่งกันอะไรอย่างเงี้ย
เออพวกนายหันมาดูเราดิอย่างเงี้ย
แต่มันมันเห็นชัดเลยนะว่าแบบเด็กแต่ละคนก็มี character ที่แตกต่างกันอะไรอย่าง
ใช่ใช่
อืมอืมถามถึงพัฒนาการพ่อบ้างอะ
เงี้ย
โอ้โหพ่อดีกว่าที่คิดเยอะเลย
เออ
เพื่อนทำผัวได้ทั้งเทปนะเทป
อ่
เอ
เนี้ย
าอ่า
อ
confirm
เวลาที่แบบว่าทำอะไรก็อาจจะดูแบบว่าเออน่ารักเขินๆบางทีก็อาจมีเสียวๆเล็กๆอย่างเงี้ย get ปะ
เลยเฮ้ยเสียวเสียวเล็กๆคืออะไร
อืม
เสียวๆคืออะไรอะ เสียวเสียวเสียว
เซียวเซียวหมายถึงอะไร
อ๋อได้ยินเลย
ไม่ใช่เสียวหนู
อ๋อ
เสียวเสียว
เสี่ยวเสี่ยว
อ๋อเสียงสูงเสี่ยวเสี่ยว
เสียวเสียว อ๋อ
ใช่แบบว่า
เนี่ยก็ได้ยินว่าเสี่ยวเสี่ย
เสียวเสียว
เวลา no no เวลาที่แบบเขาทำอะไรให้เราเราก็จะขำๆแต่เอ็นดู
ว
เออ
แต่มันน่ารัก
เออเออ
get ปะแต่พอเขามีลูกอะไอ้อยู่ดีๆไอ้โซนพวกนั้นมันหายไปหมดเลยเว้ย
อืม
อืม
มันมันเขาเร็วเขาไวนอกนั้นก็ทำได้ดีหมดเลยเว้ย
อืม
เยี่ยมจริงๆ
เยี่ยม
เออ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
นายทำดีนายทำดีนายทำดีทำต่อไปทำต่อไปทำต่อไป
<laughs> อ่ะ อ่ะแล้วบ้านฝั่งบ้านเล่เล่อะคะ
ฝั่งบ้านเล่เล่เหรอ คือส่วนตัวเนี่ยนะรู้สึกว่าดีกว่าที่คิด แต่ว่าเนี่ยอะเป็นคนที่เชื่อป่ะไม่คาดหวัง หมายถึงว่าไม่ได้คาดหวังว่าสามีจะต้องมาเลี้ยงลูก
อืม
ช่วยดูแลกลางคืนหรืออะไรไม่ไม่ค่ะอันนี้พุ่งตรงนะไม่เคยคาดหวังเลย
อืม อืม
เพราะว่าหนึ่งมีพี่เลี้ยง
อืม
สองรู้สึกว่าสำหรับเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้เป็นหน้าที่ของร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืม
อืม
รู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ของเนี้ยบอาจจะ
อ่ะ
แปดสิบเก้าสิบแล้วสามี
ก็ถูก
support อันนี้คือสิ่งที่เนียบคิดนะ
อืม สิ่งที่คิดและสิ่งที่เป็น
อืม
แต่สิ่งที่เป็นคือเฮ้ยคือช็อกเพราะว่าเขาช่วยเหลือดี
คือ เนาะนางเป็นผู้ชายน่ารักมากอะ
มากๆใช่
เออ
คือถึงบอกว่าไม่ได้คาดหวังคือที่ไม่ได้คาดหวังเพราะว่าเขาก็ดูเป็นคนทำเหมือนเป็นคนทำงานมี
เนาะ
เออ
ชีวิตมีไลฟ์สไตล์ของตัวเองอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มี
อืม อืม
hang out กับเพื่อนมีอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยว่าเขาก็มีความรับผิดชอบต่อให้แบบเนี่ยอย่างทริปล่าสุดที่เราไปราชบุรีงานแต่งงานเจมคือแบบตีตีสามตีสี่ตีห้าเจ็ดโมงก็คือตื่นมาเลี้ยงลูกได้เนี่ยนับถือนับถือว่ารับผิดชอบเพราะเนี่ยท้องอยู่ไงคือถ้าเนี่ยไม่ท้องอ่ะเนี่ยก็จะไม่ได้เนี่ยก็จะตื่นมาทำเองอะไรเงี้ยแต่แต่เนี่ยท้องอยู่เขาก็คงเห็นใจอะไรอย่าง
อืม ตีห้า <laughs> เออ จริง อ่ะ อ๋อใช่ ยังไง อืม
พักอยู่
เงี้ยเออหนัก
อืม
ไหมพอลูกคนที่สองนะมันชิล
มันชิล เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออก็ก็ทำดีเหมือนกันพอรู้สึกว่าเขาก็ดีกว่าที่คิดอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนที่มาปางบอกเนี่ยว่าแฟนเนี่ยแบบเป็นคนทำอะไรเชื่องช้าตาตอนย้อน
เออ อืม
อืม
ซึ่งอันเนี้ยแก้ไขไม่ได้ทุกวันนี้ก็ตาตอนรู้ป่ะลูกฉี่ใส่หน้าบ่อยมากเพราะว่ากว่ามึงจะเปลี่ยนแพมเพิร์สกว่ามึงจะถอดออกกว่าอะไร
เออ
คือชมเขาดีทุกอย่างยกเว้นเขาเป็นคนตาต่อนย้อน
เราชมเขาอยู่
เออ
จริงๆผู้ชายเป็นอย่างนี้เป็นปกติ
ไม่รู้ทำไมเนาะเออ
เขามีกระบวนการคิดหนึ่งสองสามสี่ห้าไง
ใช่
เออแบบ
ของนิวเหรอ
ของนิวของพี่นิว
คุณพ่อเป็นไงคะคือคุณพ่อก็ยัง work hard มากๆนะ
ใช่คือความเป็นเหมือนเดิมของเขาคือการแบบ ชอบทำงาน
เออก็ดีแล้วได้เรื่อง
คุณแม่ support งาน support ของคุณพ่อเป็นไง
ค่ะการ support เหรอ support เรื่องเงิน
เฮ้ยก็ดีแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยจบแล้วดิ
ก็พอแล้วปะ
เป๊กเขาทำงานหนักใช่แต่ว่าถ้าเรื่องลูกเขาก็จะมีมาเล่นกับลูกบ้างเพราะด้วยความที่ทำงานเยอะอะเขาก็จะไม่ค่อยมีเวลา
เออ เออ อืมอืม
ฉะนั้นเราเหมือนกันเราไม่คาดหวัง
อืม
คืออะไรก็ได้แต่ขอให้แบบถ้าร้องร้องขอหรืออย่างแบบเอออยากจะหยุดไปเที่ยวกันเนี่ยต้องอยู่ต้องเออต้องทำให้ได้
เออ ต้องทำให้ได้โอเค
จริงถ้าที่ไปเที่ยวเนาะ
อะไรอย่างเงี้ย
เออก็
อืม
มันมัน
ขอนิด
มันมีแค่นั้น
คือพ่อแม่ลูกจริงๆนะพี่
หน่อยใช่แ
เออใช่
ไม่งั้นนะ
ต่เนี่ยว่าคิดอย่างนี้ดีนะเพราะว่าถ้าเราไปแบบคาดหวังอะแล้วบางทีบางบ้านทะเลาะกันเลยนะเพราะว่าเมียก็คาดหวังให้ผัวเลี้ยงแต่จริงๆผัวก็ต้องตื่นมาทำงานแล้วแต่เมียไม่ได้
อืม
อืม
ทำงานแต่มันขัดแย้งกัน
ใช่
เออใช่มันจะ
มันก็
มันต้องคุยให้เสร็จอ่ะ
ชอบ
ใช
ชอบพูดว่าฉันเลี้ยงลูกก็เหนื่อยนะอ่ะฉันออกไปทำงานก็เหนื่อยเหมือนกันอะไรเงี้ยเหนื่อยคนละ
่ เออมันก็
ใช
แล้วแต่กา
แบบ
่
รตกลงอะไรเงี้ยเออต่อให้เรามีพี่เลี้ยงแต่เราก็อยากเลี้ยงเองแหละมันก็เป็นเหมือนกันทุกบ้าน
ใช่ ต่อให้เรามีพี่เลี้ยงก็อยากให้ลูกมีความผูกพันกับพ่อ
อยากให้เขาติดกับเราอะไม่ใช่ว่าแบบไปติดพี่เลี้ยงมากกว่าป่ะเนี่ยว่า
ใช่
ใช่
มันมันธรรมดา
เป๊กก็บอกว่ากลัวจะน้อยใจแต่ก็แต่ก็มันก็เป็นภาวะของเด็ก
อืม มันทั่วไป
ปกติ
ที่มัน
เขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็มาติดพี่เป๊กเดี๋ยวเขาก็มาติด
ปกติ ไม่ช่วงวัยที่
ใช่ไหม
พี่นิวเออ
มันจะติด
อืม
มันช่วงวัยเดี๋ยวโตขึ้นก็ติดพ่อพากันหนีไปเที่ยว
ใช่
เออ
เชื่อสิ
พากันเตะบอล
ใช่เพราะ
แม่ก็หงอยอยู่บ้าน
เนียบเดินทางกับลูกบ่อยไหมแบบออกไปเที่ยวข้างนอกต่างจังหวัดต่างประเทศ
มีก็มีมีมีแต่ก็ยังไม่ได้บ่อยมากเพราะว่า เขาเพิ่งหนึ่งขวบเนอะคือตอนจิ๋วเลยสามเดือนสี่เดือนอะยอม
อืม ไป ไปครั้งแรกกี่กี่เดือน
ยอมรับ หกเดือน
อ๋อเออเหมือนกัน
คือไปรอบแรกอะหกเดือนแล้วคือเนี่ยป่ะกับพี่หลุยอะด้วยความที่เราตกลงกันเอาไว้ว่าเราอยากจะเป็นพ่อแม่ที่มีชีวิตความเป็นแฟนกันด้วยไม่ใช่ว่าเอาลูกหิ้วไปทุกที่
อ่า เออใช่ใช่เธอ
อันนี้อันนี้คือเนี่ยคือจุดยืนของเนี้ยเพราะว่าถ้ามีลูกไปมันก็มีภาระเนอะแล้วเราก็ยังอยากมีเวลา
อ่าอ่า อืม
enjoy ที่แบบว่าเราสองคนมากกว่าอะไรเงี้ยก็คือ
อืม อันนี้ดีนะ
ก็เออเนี่ยว่าอันเนี้ยสำคัญเพราะเนี่ยว่าสามเหลี่ยมที่สำคัญของความเป็นครอบครัวมันคือพ่อแม่ต้องรักกันก่อน
ใช่มันต้องเป็นแฟนกันให้
เป็น
ถูก
ได้
แฟนกันให้ได้ก่อนไม่ใช่เป็นแค่พ่อกับแม่ของลูกมันต้องเป็นแฟนเป็นคู่รักเป็นแบบ
ใช่ เป็นพ่อกับแม่มันน่าเบื่อนะเว้ยมันเฉาอ่ะ
เออมันน่าเบื่อมัน ใช่มันเฉาเดี๋ยวมันต้องเป็นแฟนกันแล้วเดี๋ยวความรักนั้นมันจะส่งให้ลูกแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตอนเนี้ยลูกเนี่ยมันยังไม่รู้เรื่อง
เออ
คือมันยังแค่ขวบเดียวเขายังจำอะไรไม่ได้มีแต่เราที่แบบอยากเก็บ
อืม อืม
memory เพราะฉะนั้นไม่ได้ออกไปเที่ยวกับลูกบ่อยแต่ว่าอย่างทริปนะอย่างเงี้ยคือทุกคนมีลูกมาด้วยกันเดี๋ยวว่า
อ่า
joy เดี๋ยวว่าถ้าเราไปกับทริปไหนไปกับเพื่อนที่แบบไม่ได้มี ลูกอย่างเงี้ยเนี่ยว่าเนี่ยจะไม่เอาไปอีกแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าทริปไหนสองคนก็สองคนแต่ว่าทริปไหนที่มีลูกก็คือมีคนในบ้านมีอะไรไปอย่างเงี้ยโอเค
เออเออเออ อืม เออ เออแล้วมาปาง
balance
ฟังติดลูกลูกติดแม่แม่ติดลูก
แล้วได้เอาออกไปเที่ยวยัง
อืม
ตลอด
อ่า
ใช่เขาไปด้วยกันเ
อืม
ตั้งแต่กี่เดือน
ขาไปเป็น big family
สามเดือน
สามเดือนโอ้ยนี่ไปเลย
แต่เนี่ยว่าในมุมเนี่ยนะเนี่ยไม่รู้นะเนี่ยว่าพี่หมามีความเป็นแม่แบบแม่ลูกอะมากกว่าเนียบ
เออ อืมอืม
มากกว่าเนีย
ไม่หมาย
อืม
บหรือเนี่ยว่ามากกว่าพี่
ถึงแบบตั้งใจ
ใช่
นิวนิดนึงมาเพราะพี่นิวดูปล่อยวางเขาเขาดูเป็นแบบ
ใช่ใช่อืม สอน
ใช่นั่งสอนนั่งอยู่กับลูกตื่นเช้ามาคือพี่หมามีความเป็นแม่มากกว่าที่เนียบคิดคือนางร้ายในละครช่องสามอะเธอแล้วอยู่ดีแบบลูกจ้าเป็นงี้จ้าใช่
เออ เออ ค่ะ ใช่ มาสิจ๊ะมาเรียงเร็ว
งงมากว่าแบบอหย่างวะอันไอละครเนี่ยตัวปลอมอันนี้ตัวปลอมคืออันไหนคือชีวิต
<laughs> อันไหนคือจริง
อันนี้ปลอมกว่า
อันไหนคือจริงคือแบบเฮ้ยน่ารักอ่ะ
หวานมากแม่
จริง
หวานหนูก็ไม่คิดว่า
น่ารักม
ละมุน
หนูหวาน
าก
มาก
ขนาดนี้เหมือนกัน
แต่พี่นิวเขาก็มีความเป็นแม่แบบของเขานะแต่เขายังทำงานไงหมายถึงว่า
อืม อืม
แม่
พี่นิวออกไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
แม่คือตรงกลางเหมือนที่แม่นั่งตรงกลางเนี่ยถูกม
อ๋อ
ใช่
าก
พี่นิวเหมือนมาสายกลางแต่เนี้ยก็ค่อนข้างชัดเจนอะหมายถึงว่า
เออ
อืม
เนี่ยก็แบบ ชัดเจนอาจจะไม่ได้แบบว่ารับผิดชอบร้อยเปอร์เซ็นต์ยอมรับแต่ว่าเนี่ยว่ามันเป็น
เออ
balance ของแต่ละคน
มันเวของใคร
ดีนะดี
เป็นเป็นของใครของมัน
ของมันอะจริง
เออก็เป็นทริปที่สนุกสนานแล้วนี่ก็รู้แล้วว่าจริงๆอ่ะอย่างเออ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
แก๊งเพื่อนนิวนิวก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนด้วยเพราะว่านิวก็ตั้งแต่ท้องเราก็เ
อืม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 
มันยากเนอะ
ปลี่ยนไปอีกแบบเลย
ใช
จริงมัน่ยากอะ
ฉะนั้นวันเนี้ยเรามาเที่ยวกันแบบเนี้ยมันโอเคมากเลยอะ
เนอะพี่
เออ
แล้วตะเกียไป
มัน
มันเหมือนแบบมองหน้าเราเข้าใจกันหมด
ใช่
เออใช่
คือแบบบางทีอ่ะลูกง่วงแล้วทำไมมึงต้องรีบพาลูกไปนอนวะถ้าคนที่ไม่มีลูกเพราะเนี่ยเคยเป็น
อืมใช่ อ่า
หมายถึงว่าเคยเป็นคนนั้นไงอีวิลที่แบบเรื่องของมึงมึงให้ลูกมึงนอนตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่มัน
เออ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  อืม
พออย่างเงี้ยมันเข้าใจแล้วเวลงเวลามันก็
เออ
flexible อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ พอๆกัน
เออมาพอกันตาตอนย้อน
ตื่นพอๆกัน
ก็ลูกวัย
เลย
กิจกรรมไม่มีอะไรแล้วลูกเราก็
เดียวกันไง
ใช่
ลูกวัยเดียวกัน
ไปเดียวกัน
ถ้าลูกเราเจ็ดขวบคนนึงมันก็คงแบบ
ใช่ถ้าอีพี่มันยืนกรีดเตะบอลแล้ว
อืม
เออ
อีกตัวนึงอ่อนๆอย่างเงี้ย
เออ
มันไม่ได
ไอตัวนี้ออก้มาเนี่ยอาจจะต่างนิดนึง
เออ
หรอไม่นะ
อาจจะต่างนิดนึงตรงที่ตอนนี้นอนอยู่ในห้องเพราะว่านอนยาวๆไงเด็ก
อ๋
ปีครึ่ง
อ่อนไง
อ
ไม่เนี่ยคงไม่เอามาเที่ยวด้วยกันนะ
ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราทำคลิปแล้วก็ การเที่ยวแบบแม่ๆแบบสนุกสนุกกันอีกนะคะ
เป็นกำลังใจให้คนที่จะเป็นแม่นะคะหรือว่าเป็นแม่อยู่ตอนนี้เป็นแม่อยู่ก็แชร์ประสบการณ์มานะคะ
อือฮะ จ้า บ๊ายบายค่ะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับน้อง Space และเป๊กกับนิวด้วยนะคะ